ให้ผม อ๋อ ยังไม่มีอานนี่
ใช่ค่ะไม่มีอ่าน
สั่งมันหยุดไหมฮะ สั่งมันหยุด
หยุดแล้วค่ะ
ไป
ถือได้ปืนยังคะ
นี่
ลากยาสลบใส่แล้วใช่ไหม
ไรเฟิล ใส่แล้วครับ
อืม
แล้วก็จะจิกหัวผมไป นี่แหละ เป็นที่มาของของคำว่าโดนจิกหัว
<laughs>
โห ถ้าคนไปสร้างบ้านบนต้นไม้ตรงนั้นนี่ ต้นไม้สองต้นนะ ตรงนั้น สูงสูงอะ เหมือน เหมือนพูดไม่จบ
โน่นโน่นโน่นอยู่โน่น
<laughs> เหมือนพูด เหมือนพูดให้คาใจอุ้ย
เนี่ย ตัวเนี้ย
ไหน นี่เหรอ
ข้างหน้าใช่ใช่เนี่ยนกยักษ์
ไอ้หงอนนี่แหละครับ เป็นตัวหงอนนี่แหละครับ
ใช่ค่ะตัวใหญ่เลยบินอยู่นั่นอ่ะ
Quetzal ไปใกล้ๆมัน
ใช่มันชื่อ Quetzal
มัน มันไปใกล้ๆมัน มันจะ มันจะตกใจเราเปล่าครับ
ไม่ค่ะยิงแล้วมันจะบินหนี
อ้าวหนึ่ง
ลองยิงดูสิ
สอง เชี่ยม
เห็นไหม
ไปแล้ว
ไม่งั้นเราจะบอกให้ให้ช่วยสองคนเหรอมันต้องช่วยกันยิง
นี่ ยิงโดนตูดมันแล้ว มันบิน มันบินไม่เร็วเนาะ
บินไม่เร็วค่ะบินช้า
เออ มันบอก อ้า ยิงจูทำไม ต้อง ผมว่าต้องไปดักหน้ามันหรือเปล่า ดักหน้ามันหรือเปล่า ให้มันหัน เออ ให้มันหันเข้าป่าผมว่า
วับวับโอ้ยว้าว
ว้าว ว้าปั๊บว้าวเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
เอ้ยไปก่อน
ไป ไปไหน นี่
เอ้าบินชนมาแล้วเนี่ย
เอาเอา
<laughs> ยิง
เอา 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 โอ้
ยิงโดนนกตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเข้าป่าไป ห้ามออกมาทะเล
โอ้โห ผม
ชอบบินออกทะเลจังเลย
เอา
หนาวโดนนกตัวเองรู้เลยได้ยินเสียงนกตัวเองร้อง
ฮาเลยอ่ะ โดนอีกแล้ว โอ้ย มันชอบเอาปีก เออ ดีขึ้น ดีขึ้น ตอนนี้มัน มัน เอา เมื่อกี้มัน มันไม่บัง แต่ตอนนี้บังนะ นี่ เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ
เข้าป่าไปเข้าป่าไป
เจ็บ เข้าป่าไป เราจะ คืนนกสู่ป่านะครับ มา
<laughs>
<laughs>
ไม่ อย่าอย่าอย่าออกมา เขาก็ไปนะ
โอ้ย หัน
อ้าว
อุ้ย วาร์ป
อ้าวไปไหนแล้ววะโอ้อยู่นี่
นี่นี่อยู่ข้างๆครับ มันวาร์ป เออ ผมว่าเซิร์ฟนี่จะน่าจะหลอนแล้วแหละผมว่าเนี่ย
ฮัลโหลเมื่อกี้เป็นไรไปเหรอ
ไม่รู้เหมือนเน็ตผม ผมมันโดนกระชาก ดีที่ยังอยู่บนนกอยู่ แล้ว แล้วก็ไม่หลุด
โอ้ถ้าตกลงไปนี่ไม่รู้จะเอาขึ้นมายังไงด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวสักหมื่นแปดเนี่ยผม ผมว่าเราต้อง ต้อนมันไปที่บนบกแล้ว มันมืดด้วยนี่ตอนนี้
ได้ค่ะ โดนสัตว์แล้ว
<laughs> โดนนก โอ้ยมืด
จับ
เฮ้ย
เห็นไหม
เห็น เห็นอยู่ครับ มี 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 มีจุดจุดคบ
ฝนมันจะตกค่ะ
จุดคบเพลิงได้อยู่ใช่ไหมครับ
จุดได้แต่ไม่ได้เอาของค้ามาเนี่ยประเด็น
อืม โอ้ มืด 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 ผมมองไม่เห็นแล้วทีนี้ โอ้ no ผมมองไม่เห็น โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอเคถ้าสลบตรงนี้ก็น่าจะตกลงไปข้างล่าง
น้ำไหมครับ มันน้ำเปล่า
ไม่ค่ะแม่น้ำแม่น้ำ ป่าป่า
โอเค
ยิงโดนสัตว์ตัวเอ
<laughs>
ง ข้างล่างข้างล่างอยู่ข้างล่างมืออะ
เหรอ ผมมองไม่เห็นอ่ะ มันมืด มืด
จะชนกันอยู่แล้ว
<laughs> มองไม่เห็น ขนาดจะชนแล้วมองไม่เห็น โอ้ มันมืดจริงๆนะ
ฝนจะตกมันเลยก็เลยมืด
เรียบร้อย
หิวน้ำไหมคะเนี่ย
ไม่รู้ ผมไม่รู้ อุ้ยตรง
เอาไว้นี่ก่อนนะ
ตรงเนินเขาพอดีเลย โอ้โห
เราไปกินน้ำก่อนดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวหาที่โล่งๆเวลา
หิวนะ ไม่ได้อยู่น้ำแต่เราหิวน้ำ
เวลาสลบใช่ไหมก็คือไม่มีไม่มีคนไหนสามารถ
ครับ อ่า
เอ่อเอา จับสัตว์เราได้ถ้าเราทำสลบแล้วอะ
ไป
ว่ายน้ำเลยจ้า
โอ้ย โอ้ย นี่โดนจิกหัว สบายทีนี้มีนกตัวนี้
ใช่โอ้ไปจับได้คนยิงนี่น่าจะปวดหัวน่าดู <laughs>
ดมยาดมนี่ไปหมดหลอดนึงแล้วเนี่ย เวียนหัวมาก นี่ ได้แล้วเราก็จับนกตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มันมันจะหายจากอาการสลบเร็วมากใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ต้องรออาค่าอาหารลดอีกค่ะกว่าจะจับได้นานนานแถมกินเนื้อด้วยนะตัวใหญ่ใหญ่ไม่ไม่ลงมาด้วยมันไปหาเนื้อไหนกินวะนะ
สงสัยมันกินไอเนี่ยมันมันกินละออง ละอองผึ้งอะไรสักอย่างนึงอยู่บนฟ้า
เออ แล้วคือไม่ได้ทำอานมันมาด้วยนะ
อ
แล้วบ้านอยู่ฝั่งนู้น
ืม มี มีไอ้นี่ไหมครับ มีมีเอาของ เอ่อ เอายาสลบ คุณโรสก็วางยาสลบไว้ในในตัวสัตว์อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้มันกินก็ได้ แล้วก็คุณโรสก็กลับไปทำพานได้ปะ
เออ
เดี๋ยวผมจะ รอคุณโรสอยู่ที่ท่าน้ำทุกวัน
<laughs> ไม่ใช่แม่นาคนะนะ
<laughs>
บางคนสร้างบ้านใหญ่ใหญ่
แต่
อีกไม่นานเดี๋ยวก็เลิกเล่น
น่า
บางคนเขาก็เหมือนที่คุณพูดอะแหละ จับสัตว์ครบละไม่ได้ทำอะไร
อืม อืม
เนี่ยเราก็เลิกเล่น
นั่นแหละ ผม นั่นแหละ
แต่ถ้าคนที่เป็นแฟน เอ อาร์ เค จริงๆเขาจะฟักผสมพันธุ์มันไปเรื่อยๆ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 จนมันกลายสันกลายพันธุ์เป็นสีแปลกๆอะไรเงี้ย
อืม เหมือนคุณ เหมือนคุณโรสเหมือนคุณโรสเล่นน่ะ เล่นไปเรื่อย
ใช่ค่ะ คือบ้านคนเยอะอะไม่รู้ว่าไปที่ไหนก็กระตุก
ๆ อ๋อ แบบ เล่นใหญ่ไง เล่นใหญ่แบบจับมาเยอะ
บางครั้งก็สร้างบ้านใหญ่เกินสัตว์มีนิดเดียวอะไรเงี้ย
เออ
รถไงสร้างบ้านเล็กนิดเดียวแต่สัตว์เยอะเยอะไม่รู้จะจับมาทำไม
โอ้โห นั่นเล็กเหรอครับน่ะโอ้โหสำหรับผมนี่โคตร
ไม่ใช่เล็กแล้ว
โคตรใหญ่นะน่ะ
โอ้โหถ้าไปเจอแมทถ้าไปเจอบ้านที่แร็กนาร็อกนี่วิ่งไม่วิ่งไม่ทั่วบ้านอะ
คือแบบหลง
เออเปล่ามันกว้าง
นั่นแหละ ผมว่าหลงแหละ เหมือน
<laughs> มันกว้างเลย
เออ
แล้วสลบอยู่ตรงไหนวะเนี่ยหาไม่เห็นเลย
นี่ผมจุดคบเพลิงอยู่ครับ เออ แล้วก็น่าจะทำปืนพลุมาด้วยเนาะ แบบ
อ๋อเห็นแล้ว
ทำเป็น สัญลักษณ์
เห็นกับผีอะเห็นบ้านเพื่อน
<laughs>
โห สลบตรงไหนกันแน่วันนี้
คราว
อืม
คราวหน้านี่ต้องเอาอะไรปืนพลุมา เนาะจะได้หากันเจอง่าย
กีก้าอยู่แถวนี้ด้วย What the hell
โอ้ดอกไม้สวยมาก เอ้ยอย่าอย่า
อ๋อเห็นละ บินเลยจริงด้วยโอ้โห
มาแล้วนั่นนั่น
บินเลยจริงบินไม่ตั้งไกลนะ
เออนี่ครึ่งหนึ่งแล้วนี่
ไม่เป็นไรให้อาหารเลยไม่ต้องกิน
คุณรถมีไอ้นี่ใช่ป่ะไอ อาหารที่เป็นแบบอาหารที่เราคราฟ
ใช้เนื้อแกะค่ะ
คราฟ โอ้ แล้วมันจะขึ้นเร็วมากให้เอาอาหารเฉพาะให้มันกิน
อาหารเฉพาะจะขึ้นเร็วมากเนื้อแกะก็คล้ายๆกัน
อ
เนื้อืแกะเป็นรองลงมา
ม เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
เสียงนก
โอ้โห
นกเรา
ตกใจหมดโอ้
เอาไปตีลงมาอีก
เฮ้ยผมว่าจะเหวี่ยงเล่นๆแต่โดนนกเราเฉยตกใจหมดเลยว่าทำนวดเสียงคน เอ้าทำไมนกมันยืนเขย่งเงี้ยครับ เนี่ยนกนกนกที่คุณโรสขี่มาทำไมนกมันยืนเขย่งเงี้ย
นะ
ดู
มันยืนอย่างนั้นอยู่แล้วนะ
เออ
ยืนเขย่งตรงไหนเห็นยืน
มันเอาขามันเอาเท้าลอยพื้นขึ้นมา
หมายความว่าไงนะกินแค่ครั้งเดียวเองอาหารก็ลดเยอะนะทำไมไม่กินอีกอะ
มันโดนผมตีเปล่า หรือว่าหรือว่าเราต้องไม่อยู่ใกล้มันมันถึงจะกิน
ไม่เกี่ยวเลย
มันมันน่าจะเหมือนทีเล็กหรือเปล่าครับเหมือนทีเล็กหรือเปล่าคือแบบถ้าเราอยู่ใกล้ๆมันจะไม่กิน
นู่นอะทีเล็กเวลร้อยห้าสิบหก
อืมแล้ว
ข้างล่าง
เราไหน
น่ะข้างล่าง
ว้าว อยากได้จังเลย ตัวเมียด้วย ตัวที่บ้านนี่เป็นตัวตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมีย <laughs> บอกแล้วตัวเมียเวลเยอะ
ฉุนเฉียว <laughs> เอ้ย ค่าไอ้นี่ค่าสลบมันลดเยอะมากเลยครับเนี่ย เอายาสลบให้มันกินกินต่อนี่ครับ อ้าวยิงเลยเหรอครับ
กลัวอะไรล่ะคะเลือดมันเหลือเยอะจะตาย
เหรอ
เพิ่งกินเดี๋ยวเหอะจะให้ยิงอีกกี่รอบแล้วคะ เดี๋ยวยิงสักห้าหกรอบ
<laughs> ชอบมันชอบความรุนแรง ไอเนี่ยมันร้องอะไรเนี่ยมันร้องเหมือนคนเลยเนี่ย <laughs> นกตัวเนี้ยมันร้องเหมือนคนเลย อ้ามันร้องแบบเนี้ย
อ้าวกินรัวแล้วนี่แต่ก่อนทำไมไม่กินรัวฮะเลือดมึงลงลดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอค่อยกินรัว
ผมยิง ผมผมยิงหัวมันเมื่อกี้
เลยกินรัวมาก
อ่านอ่านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนั้นอ่านอยู่ในตัวรถค่ะ
ขอขอหน่อยครับ นี่ทำไมต้องสองมือ ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ้าไอ้เจ้านี่มันตื่นแล้วผมจะตามไป ตื่นแน่ๆแหละ
ไม่ได้ไปไหนเลย
เรียบร้อย เอาแล้ว เอาแล้ว ใส่อานก่อน ต้อง ต้องตั้งให้เป็นกลางเนาะ
แล้วแต่ค่ะไม่ต้องตั้งก็ได้ของรถจะชอบตั้งนิ่งเฉยไม่งั้นมันจะชอบบิน
ตั้งให้ อ๋อ นิ่งเฉย
ทีเล็กไปกัดสัตว์นู่นมากัดเราทำไมฮะ
ว้าว ตัวใหญ่มาก โอ้โห ตัวเราเล็กมากอ่ะ จิ๋วหลิวเลย
ใช่
แล้วแสดงว่า
เซิร์ฟวับ
นกของคุณโรสนี่สามารถเหยียบบนตัวตรงนี้ได้ ใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ
เฮ้ย ไปด้วยสิ อยู่ไหน นี่ครับ เราจับได้แล้วครับ คุณผู้ชม ใช้แป๊บเดียว เวลาแป๊บเดียวนะ เวลาเทมจับ ให้ผมช่วยยิงไหมครับ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
เราจะ โอ้ เราจะ เราจะดูเชิงนะครับ คือผมสามารถยืนอยู่ข้างบนมันได้เนาะ โดยที่แบบไม่ต้องขับมัน
ได้ค่ะได้ได้ได้
โดยที่ไม่ต้องขับมันก็ได้เนาะ
ใช่
อยากช่วยอ่ะ ดู ดูทรงผมอยู่เฉยๆยังไงไม่รู้
ก็ยิงสิถ้ายิงได้นะเดี๋ยวมันก็สลบแล้ว
นี่ ยิงยิงยิง
สลบ
สลบแล้ว
อ่าเอานกลงมานะคะ
โอเคครับ มาแล้ว ไป ไปไหนคะเนี่ย
ระระวังตกนะคะ
ไม่เอานกไปด้วยเหรอครับ นกตัวนั้นนะ
ยิงนกข้างบนนะคะ
ไม่นก นกของคุณโรสอะ
บนหัวบนหัวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวเดิมเหรอ
เวลร้อยแปดสิบ
ว้าว โอ้ยเอ้ย ทำไมผม
ระวังตก
ผม ผมทะลุ ผม <laughs> ผมทะลุ ผมทะลุไอ้นี่
ระวังปิวตกนะ
ผมไม่กล้าขยับ <laughs> โอ้ย เอาหัวจุ่มเข้าไป
ลงยัง
อ่า เอาใหม่ เอาใหม่
เวลร้อยแปดสิบมันต้องนอนอะค่ะเวลามันต้องนอนอะ
อ๋อได้ได้ได้ นอนนะครับ
มันถึงจะไม่เป็นอะไร
ไป ดูเลย ดีขึ้นกว่าเมื่อกี้ครับ ผมมีโก่ง
ก็ดีขึ้นไง
มีมีโก่งตูดให้ดูด้วย
<laughs> ก็เอามัน
ชุด อ้าว
เอ้า
อ้ายเรียบร้อย
อยู่ไหนเนี่ย
ตายเรียบร้อย
อ่ะตกตายเลยเหรอ
ตกตายครับ เดี๋ยวผมไปเกิดใกล้ๆแล้วกัน จะได้ จะได้ จะได้กลับไปช่วยยิง
ไม่เกิดที่บ้านเหรอ
อ๋อ ถ้าเกิดที่บ้านก็
ก็เคลมของได้ไง
อ๋อ โอเค งั้น เดี๋ยวผมขี่นกไปหาแล้วกัน
โอเค
ได้ไปช่วยยิง ไอตัวนก นกที่คุณรถขี่ไปเนี่ย ผมว่า stamina stamina มันมันทนดีนะครับ
มันเยอะค่ะ
ใช่ ไม่เหมือนไอตัวนั้นอะ
แต่ถ้าเป็นนกแต่ถ้าเป็นนกป่านะมันจะช้ามากมันจะ stamina ลดเร็วแต่มันบินเร็วแค่นั้นเองค่ะ
ครับ อืม นี่ โห ขึ้น ขึ้นว่าตายอยู่ตรงไหนด้วยนะ เป็นสีเขียว mark บอกไว้
ใช่
เอาเนื้อตัวเองก่อน <laughs> เสียดาย ตอนนี้ผมอยู่ตรงที่ตัวเองตายอะครับ คุณโรคุณโรสอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่ตรงที่ทีเล็กอะบินขึ้นมาอีกหน่อย
ทีเร็ก ทีเร็ก อ๋อ เจอแล้ว อุ้ย อ๋อ ครับ ไอ ไอนี่ด้วยใช่ไหมนะครับเนี่ย ครับ ไอที่ให้มันเดินขึ้นได้
ใช่
นี่ คู่กัน อุ้ย เท่มาก มันโคตร
อ้าวไม่กด spacebar ล่ะ
มันโคตรเท่ เห็นฝรั่งคนหนึ่งเขาบอก
มึงโคตรเท่
ตอนนี้เราจะอพยพ ถิ่นฐานกลับบ้านไปก่อน ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะกลับมา จับ ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จับตัวนี้แหละ
เคว Quetzal นะครับ เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้
ร้อยแปดสิบแต่ไม่รู้ว่ามีคนเอาหรือยังนะ
ร้อยแปดสิบ อืม
แต่ถ้ามีคนเอาแล้วก็เสียดาย
นะครับ ผมว่า
อ้าวไหล
อ้าว
เซิร์ฟไหล
<laughs> ผมไม่กล้าลงจากนกเลย กลัวมัน กลัวมัน หล่น
กลัวมันกลัวมันหล่นอีกเลย
ใช่ เข็ดเลย ทีเล็กนี่มันเป็น
โอ้ที
ทีเล็ก
ยืนสบายเลย
ทีเล็กมันเป็นอะไรเนี่ย มันขย่ม มันเต้น
อ๋อมันมันเป็นบั๊ก
<laughs>
มันเป็นอย่างนั้นแหละเวลาอยู่บนนกอะ
ทีเล็กมันเต้น
ตอนแรกก็กะจะไม่สร้างบ้านสูงขนาดนี้หรอก
โอ้ย ฮะ
อ้าว
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> ว้าว
เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> ที ทีแรกกลับมาได้ไง เมื่อกี้ไม่
อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
เมื่อกี้ไม่เห็นใครอยู่บนหลังนกเลยนะหันกลับไปลอยอยู่บนฟ้าหมดเลย
ใช่ ผมเห็นเหมือนกัน ผมก็เห็นเหมือนกัน มัน มันก็เด้ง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  ถ้าเป็น ถ้าดูในคลิปนี่จะเห็นจะฮามาก
เห็นนะ
ถ่าย
แล้วแล้วแล้วอุตส่าห์กำลังบินกลับไปแล้วอ้าววับกลับมาบนนกเฉย
<laughs> ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มันก็ช้า
ใช่ค่ะ
ครับเนี่ย
แต่มันแบกของได้เยอะเนี่ยแหละ
ใช่ มันดีอย่างหนึ่ง อ้อ มันสามารถสร้าง มันสามารถ
สร้างบ้านบนหลังนกได้
นี่ นี่แหละมันดีอย่างนี้ แล้วก็สร้างพื้นให้มันใหญ่ๆไปเลย แล้วเราทีนี้เราก็ไป่ยิงสบายเลยทีนี้
ใช
เราจะได้ไม่ตกจากหลังนกอีก ทำเป็นคอกกั้นมาเลยฮะ ผมว่า
คือ แบบนี้มันสวยนะแต่ แต่คือที่สวยๆที่อยากสร้างบ้านอะเออเขาจับจองกันหมดเรียบร้อย
อืม ไม่ต้องมาอยู่ตรงบนหน้าผาโดดเดี่ยว
ใช่เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเอออยู่ข้างบนนี้ก็ดีนะแต่ไม่คิดว่าเออหานกยากมากเลย
เดียว อืม นี่ นี่คือหานกยากมากเลยนะ มีเป็นสิบตัวในบ้าน หานกยากมาก
อ๋อ เอาแค่ค้อนทุบมันก็สลบแล้วบางตัวน่ะ
อ๋อ อุ้ย นี่ไง ไอตัวหางยาว เหมือนมันกวัก เหมือนนางกวักเลยนะครับ หางมันอะ
ใช่
มันกวักเรียก เรียกใครเนี่ย
เขา
นะ
เอานกตัวนั้นอะเอานกปั่นอะนกที่บินเร็วไปขโมยอะมา
อ๋อ
แต่ถ้าเอานกช้าเราก็จะตาย
เพราะโดนมันฆ่าใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะโดนไวเวิร์นค่ะเราต้องไปขโมยไข่มันมาฟักไง
อ๋อ คือเราไปจับตัวเป็นๆไม่ได้ เราต้องไปขโมยไข่มัน
จับไม่ได้ ต้องไปขโมยไข่มาฟัก ไม่งั้นเราจะสร้างห้องฟักไข่ไว้ทำไมล่ะ
อืม ทำเพื่อสิ่งนี้นี่เอง แล้วไอ้ตัวนี้มันก็มีทุกทุกแบบเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าไม่มีค่ะมีแค่เดอะมีแค่แร็กนาร็อกกับแมปนี้แหละ
อ๋อ
ไบเวิร์นอะ
ใบเฟิร์น
ไบเวิร์น
<laughs>
ไอ
พอ
เฟิร์นนั่นอะไรนะ
พอมาเป็นชื่อไทยครับ ชื่อใบเฟิร์น พอเจ้าตัวยักษ์ตัวนี้มาถึงบ้านปั๊บ อ้าว บ้านเล็กเฉยเลย อุ้ยอุ้ย
เอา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 
เอาเอาดูดูดูรอย เฮ้ย
<laughs> อะไรเนี่ย
แล้ว
ว้าวกลับมาเฉย
แล้วเหาะกลับมาด้วย
What the hell
The Hill The Hill
ดูดิลงจอดทีเดียวเล็กนิดเดียวเลยที่จอดอ่ะ
เอาละครับ ถึงบ้านแล้ว อ้าว มีอึด้วย
มันบอกว่าโอ้โหกว่าจะถึงบ้านเนาะกูรอตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยบางตัว
<laughs> เอานกมาเก็บที่เดิมแล้ว
มัน มันหายากมากเลยที่สร้างบ้านดีๆอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนมากคนเขาเอาไปหมดแล้ว รถเข้าวันแรกที่เขาเข้ามาเล่นอะรถเข้าไม่ได้เลยนะคนเยอะมาก
บ้าน ครับ อืม เดี๋ยวผมว่าทีเล็กไป อ้าว เออ มันไม่มีอานนี่หว่า ทีเล็กไม่มีอาน
โอ้ต้องไปซ่อมชุดอีก
<laughs> เปลือยเปล่าเลย
เหมือนเป็นตัวแท้ง
งั้นทีเล็กไม่มีไม่มีอานก็เรียกเอาแล้วกัน ตามมา อับดุลตามมา ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนี่
ยัง
<laughs> ผมตั้งนะ
แล้วแต่เลยค่ะ
ชื่ออับดุล
ตัวเมียชื่ออับดุล What
<laughs> อับดุล นี่ไง ชื่ออับดุล ชืบ โอ้ มีเครื่องปั่นไฟไปด้วย เอาละครับคุณผู้ชม ก็หลังจากที่เล่นกันมานานนานนมแล้ว ผม MR.BLACK JACK กับไอมาก้า ไอมากะหรือเปล่า
ค่ะไอมาค่ะ
อ่า ไอมากะนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันคลิปหน้าเราจะไปจับเจ้าตัว Quetzal นะครับ อีกตัวหนึ่งนะนี่ยืนคู่ เราจะไปจับด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน อย่าลืมไปกดติดตามช anel ของของใครเอ่ย ของใครไอมากะ
ไอมาค่ะ
นะครับ เขามีบางทีเขามี live stream เล่นเกมทั่วๆไปก็ไปติดตามเขาได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไว้รอกันดูคลิปหน้าว่าเราจะจับกันได้หรือไม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน See you again next clip เจอตาเทีย